ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเชิญร่วมสวดมนต์ฟังธรรมและปฏิบัติธรรมข้ามปี ในงานเสริมมงคลชีวิตประสิทธิพรปีใหม่ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ถึง 9 นาฬิกาของวันที่ 1 มกราคม 2566 และร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตต้อนรับวันแรกของพุทธศักราชใหม่พร้อมกันณ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ ซอยเพชรเกษม 54 ภาษีเจริญ และที่ศูนย์วิปัสสนายุวพุทธเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี หรือสามารถนำขนม ผลไม้ เครื่องดื่ม มาออกร้าน ซึ่งมีทั้งหมด 4 มื้อ คือกลางวัน เย็น ดึกของวันที่ 31 ธันวาคม และมื้อเช้าของวันที่ 1 มกราคม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 455 2525 หรือที่ Line ID @YBAT ยุวพุทธบ้านแห่งธรรม ร่วมสร้างยุวะให้เป็นพุทธะ